ฉันไม่เชื่อ สามีคุณมิว ก็ต้องใส่สูทผูกไท โอ๊ย ทำไมห้องมันสกปรกแบบนี้เนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว แม่บงแม่บ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย แม่บ้าน แม่บ้าน
ค่ะ มาแล้วค่ะคุณปลามาแล้วค่ะ
ไปไหนมา ปล่อยให้ฉันเรียกหาตั้งนานเนี่ย แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่มาทำความสะอาดห้องทำงานฉัน
ก็คุณปลาโทรมาบอกว่าให้ฉันน่ะไปซื้อกาแฟกับขนมมาเตรียมไว้รอให้คุณปลาไงคะ
เอ้าเหรอ งั้นก็แล้วไป งั้นเดี๋ยวป้าก็ช่วยไปเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดมาทำความสะอาดให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ แล้วนี่ก็กาแฟแล้วก็ขนมของคุณปลานะคะ
เอ้า มีอะไรอีกเหรอป้า
ค่ากาแฟกับค่าขนมค่ะ
งกจริงๆเลยนะป้า เท่าไหร่
200ค่ะ
ไม่ต้องทอน ก็แค่นั้นแหละ จะงงอะไรหรอป้า ไม่งงสิคะ ไปค่ะ
อ้าวป้าแม่บ้าน วันนี้หนูจะออกไปข้างนอกนะคะ ฝากดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยด้วยนะคะ
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณมิว คุณมิวจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณปา
ให้ปาไปด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณปาทำรายงานที่จะไปคุยกับลูกค้าพรุ่งนี้ให้เสร็จเถอะค่ะ ฉันมีนัดจะไปเอาของขวัญ เพราะว่าวันนี้วันเกิดแฟนฉัน จะไปกินข้าวข้างนอกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวปาจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณปา ถ้าสามีของดิฉันมานะคะ รบกวนบอกให้รอที่ห้องของฉันนะคะ
นี่ป้า เป็นอะไร ฉันแค่จะถามว่าคุณมิวอ่ะเขามีสามีแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็น
อ๋อ คือป้าน่ะเป็นแค่แม่บ้านค่ะ เรื่องของเจ้านายน่ะป้าไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เออว่าแต่คุณปลาเลยค่ะ เป็นเลขาใหม่ก็น่าจะหาข้อมูลมาก่อนนะคะ
นี่ป้า อยากตกงานวันนี้หรือไง ฉันเป็นเพื่อนเล่นเหรอ ฮะ
ขอโทษด้วยค่ะ
เออเพื่อน วันนี้พอดีนัดแฟนไว้ว่ะ โอเคเพื่อน
อ้าวคุณ มานั่งโต๊ะท่านประธานได้ยังไงอะฮะ
คือผม
ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเป็นช่างมาซ่อมอะไรอะ ห้องท่านประธานมีอะไรเสีย แล้วทำไมถึงกล้ามานั่งเก้าอี้ท่านประธานฮะ ลุกออกมาเลย
แล้วจะให้ผมรอตรงไหนครับ พอดีรอประธานอยู่
จะรอทำไม ซ่อมอะไรเสร็จแล้ว ก็บินไปวางข้างนอกนู่นสิ
ผมขอรอตรงนี้ได้ไหมครับ พอดีคุยกับประธานแล้ว
นี่คุณ คุยไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ ฉันบอกว่า รอตรงนี้ไม่ได้ ออกไป
มีอะไรกันเหรอคะคุณปลา
ป้าคะ ช่วยพาช่างคนนี้ออกไปทีค่ะ ใครใช้ให้มันมานั่งตรงเนี้ย นี่มันห้องท่านประธานนะ พาออกไปจากบริษัท เดี๋ยวนี้
คุณคะ เดี๋ยวไปรอข้างนอกนะคะ เดี๋ยวป้าพาออกไปค่ะ
ผมไม่ออกครับ ผมรอคุณมิว
ป้า ไปเรียกรปภมาเดี๋ยวนี้เลย
พวกคุณฟังผมก่อนได้ไหมครับ ผมเป็นสามีคุณมิวครับ
ฉันไม่เชื่อ สามีคุณมิว ก็ต้องใส่สูทผูกไท ไม่ใช่แต่งตัวเป็นช่างอย่างเงี้ย ออกไปเลย
แล้วทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะคะ
อะไรนะคะ อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ค่ะ นี่คือเบลสามีของฉันเอง และวันนี้เรามีกินเลี้ยงวันเกิดของเบลค่ะ
ขอโทษนะคะ แต่ดิฉันไม่คิดว่า ประธานอย่างคุณมิว จะตาต่ำเอาช่างมาเป็น
นี่คุณปา ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะ เพราะฉันไล่คุณออก
อะไรนะคะไล่ออก
ใช่ค่ะ และฉันก็ไม่ชอบคนที่ชอบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแบบคุณ และคุณรู้ไว้ด้วยนะคะ ถึงสามีของฉันอะจะเป็นช่าง แต่เขาก็เป็นช่างที่ดูแลการสร้างตึกทั้งหมด
แบบนี้เขาเรียกว่าวิศวะใช่ไหมคะคุณ
ป้านี่ฉลาดกว่าเลขาที่จบสูงจริงนะครับ
ป้านะป้าไม่ช่วยฉันเลยนะ
คุณมองคนแต่ภายนอกจริงๆ โดยไม่สอบถามให้รู้ความจริงเสียก่อน เพราะฉะนั้นคนอย่างคุณทำงานกับฉันไม่ได้หรอกค่ะ เชิญคุณเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบริษัทของฉันค่ะ
ท่านประธาน
เบลคะ เราไปกินเลี้ยงวันเกิดคุณดีกว่าค่ะ ตอนนี้เพื่อนมาเยอะเลยนะคะ ไปค่ะ
จะไล่เขาออก ตัวเองโดนไล่ออกซะเอง